ประเทศในอาเซียนติด 10 อันดับโลกของการรถติด มี 3 ประเทศได้แก่ ประเทศไทย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ อาเซียนกับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ มีปัญหาติดขัดคือ การจราจรติดขัด สปป.ลาว รถติดเป็นช่วงๆ ไม่ได้ติดตลอดทั้งวัน จะติดช่วงเช้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า และช่วงเย็นจะติดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น แตกต่างจากอินโดนีเซีย ไทย และฟิลิปปินส์ การจราจรของสปป.ลาว รถติดเพราะทางแคบ รถเยอะก็ต้องติดเป็นธรรมดา แต่ถ้าทางกว้างรถก็จะไม่ติด ส่วนประเทศไทย กรุงเทพมหานคร รถติดเป็นอันดับหนึ่งของโลกในวันที่เร่งด่วน การเดินเท้าอาจไวกว่า การขับรถ และคนในกรุงเทพมหานครใช้ชีวิตอยู่บนรถ เฉลี่ยนาน 2 ชั่วโมงต่อวัน เท่ากับว่าอยู่บนรถและบนท้องถนน 1 เดือน 3 วันต่อปี คนไทยนิยมเดินทางกับรถเมล์ 41% รองลงมาคือรถยนต์ 35% และรถไฟฟ้า 8.7% ประเทศไทยในอีก 20 ปีข้างหน้า รถจะติดมากกว่าเดิม และการเพิ่มขึ้นของประชากรจะทำให้รถติดมากยิ่งขึ้น
โฮจิมินห์ เวียดนาม มีถนนที่คับแคบ รถจักรยานยนต์มีจำนวนมาก มีถนนที่คับแคบ รถจักรยานยนต์มีจำนวนมาก แต่เมื่อมีรถไฟฟ้า คนส่วนใหญ่ก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงาน ลดการจราจรลงนิดหน่อย จากจาการ์ตา อินโดนีเซีย นับว่าเป็นการรถติดนานในช่วงเช้า จอดรถนิ่งสนิทบนท้องถนนตลอดทั้งวัน รัฐบาลเลยจัดนโยบาย 3 คนต่อ 1 คัน คือรถที่ผ่านเข้ามาเมืองได้ต้องมีคน 3 คนขึ้นไป แต่ในช่วงแรกๆไม่ได้ผลเพราะคนยังไม่ได้รถได้ปกติ และหลังจากนั้นมีอาชีพจ็อกกี้ คือเพื่อนร่วมทางรับจ้างนั่งรถเพื่อให้ผ่านเข้าเมืองได้รับค่าจ้างประมาณ 30 บาทต่อครั้งนึง เวียงจันทน์ จาการ์ตา กรุงเทพมหานคร แก้ปัญหารถติดโดยการขยายระบบขนส่งส่งมวลชน
สิงคโปร์ไม่เจอปัญหานี้เลย เพราะคนส่วนใหญ่มองว่าการมีรถยนต์ส่วนตัวทำให้เพิ่มปัญหาบนท้องถนนและปัญหาทางการเงิน เราต้องมีใบอนุญาตซื้อรถไม่อนุญาตซื้อรถราคา 2 ล้านบาท และยังมีค่าที่จอดรถเป็นรายเดือน อีกทั้งปัญหามากมาย คนในสิงคโปร์เลยเลือกใช้รถโดยสาร สิงคโปร์ยังไม่เจอปัญหารถติด เพราะรัฐบาลได้จัดตั้งนโยบาย ERP เครื่องเก็บเงินผ่านทางเข้าเมือง และมีบัตรหักเงินอัตโนมัติ ลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียยังไม่พบปัญหาเหล่านี้เช่นกัน เขาใช้อุโมงค์ลอดรถหรืออุโมงค์น้ำ ยังไม่พบปัญหาเช่นนี้ เพราะเขาได้ใช้อุโมงค์ลอดรถหรืออุโมงค์น้ำ และยังเป็นการ ป้องกันน้ำท่วมได้อีกด้วย และเมือง ปุตราจายา เป็นเมืองราชการกระทรวงหน่วยรัฐ ถูกย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะเป็นการลดจราจรติดขัด และยังเป็นการขยายเมืองอีกด้วย เลยคาดการณ์ว่าจาการ์ตากรุงมะนิลากรุงเทพมหานครยังไม่มีมาตรการแก้ไขปัญหาดังกล่าว คาดว่ารถจะติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันลด
1. อัตราการใช้รถในประเทศอาเซียน 2. ประเทศในอาเซียนที่รถติดเยอะที่สุด 3. ประชากรนิยมเดินทางในรูปแบบใดมากกว่ากัน 4. เมืองที่มีประชากรอยู่เยอะจะรถติดมาก 5. ถนนไม่เพียงพอต่อการใช้งาน
6. ประเทศสิงคโปร์ไม่ค่อยมีปัญหารถติด เพราะผู้คนเลือกที่จะไม่ใช้รถส่วนตัว 7. ประเทศสิงคโปร์มีเครื่อง ERP ที่จะหักเงินจากรถโดยอัตโนมัติ 8. ภาษีรถสิงคโปร์ 300% ค่าที่จอดรถสูงพอๆ กับค่าเช่าบ้านในกรุงเทพ 9. รถติดทำให้ต้นทุนโลจิสติกส์สูงขึ้น 10. การสร้างถนนเพิ่มไม่ได้ช่วยแก้ปัญหารถติด
จะเกิดผลที่เกี่ยวกับปัญหารถติดมากขึ้น โดยจากคลิปวิดีโอข้างต้น อย่างกรุงเทพมหานคร เวียงจันทน์ จาการ์ตา ไม่เร่งแก้ปัญหาเกี่ยวกับรถติด ในอนาคตคาดการณ์ว่าสามมหานครเหล่านี้จะพบปัญหาที่รถติด จนไม่สามารถที่จะเร่งแก้ไขได้ เนื่องจากสามมหานครนี้ประสบพบเจอปัญหารถติดอย่างมาก โดยสาเหตุหลักคือเมืองเติบโตและขยายตัวเร็วกว่าโครงสร้างพื้นฐาน จะพัฒนาทันปริมาณรถที่มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พื้นที่ถนนยังเท่าเดิม
ค่ะประชาคมอาเซียนนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีนะคะ ย่อมอยู่ที่วิธีการพัฒนาและก็แก้ไขปัญหารถติดค่ะ โดยแต่ละประเทศเนี่ยจะมีวิธีการวางผังเมือง หรือวิธีการแก้ไขปัญหารถติดเนี่ยที่แตกต่างกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศสิงคโปร์นะคะ จะมีวิธีการแก้ไขปัญหารถติดนะคะ โดยการควบคุมปริมาณรถนะคะ ด้วยการให้คนหรือว่าประชาชนภายในเมืองเนี่ยค่ะ ต้องจ่ายค่าผ่านทางหรือว่า ERP นะคะ ในส่วนของคนที่มีรถยนต์ค่ะทำให้คนในประเทศสิงคโปร์ค่ะ ไม่ค่อยมีรถยนต์กันค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการเดินทางโดยรถสาธารณะค่ะ ดังนั้นทำให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยไม่มีปัญหารถติดค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้ระบบ การขนส่งสาธารณะกันเป็นส่วน